มอบถุงยังชีพแล้วก็ กำลังใจให้คุณยายนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ แปดสิบห้า ปี
อ่าอ่าดูแลกันตามสภาพ เราเลี้ยงดูเรา ตอนนี้ก็ต้องเป็นทำต่อ <laughs> ต่างคนต่างต่างเลี้ยงดูกันตอบแทนกันอ่า ให้ อายุมั่นขวัญยืนมากๆนะยายนะสุขภาพแข็งแรงนะ อ่าอ่าสาธุสาธุสาธุ ช่วยนะ ของมันจะหล่นใส่
ครับท่านพระครูก็มอบปัจจัยแล้วก็ของ ยังชีพนะครับ จะลงไปนะครับ ลงไปส่งตา อ่ะเนี่ยเนี่ยคุณตาไว้ซื้อของกินนะ มันไม่มากมายแต่มันด้วยน้ำใจจากคนสูงเนินเด้อ สาวสูงเนินใจงามดูหน้าหน่อยดิโอ้ยคนสูงเนินงามทั้งกายงามทั้งใจ อุ้ม น้องภูมิลงไปส่งถึงบ้านนะครับผู้เดียวครับโอ้ยนาฬิตูนเรา โอ้ผู้พิการด้วยนะครับ น้ำใจชาวสูงเนินใหญ่กว่าตับครับ โอ้ ของจากพี่น้องชาวสูงเนินส่งถึงตาแล้วเด้อตาชื่อคุณตาวัดจ้ะ เป็นกำลังใจเด้อตาวัดเด้อเป็นกำลังใจเด้อครับ ครับผมเป็นกำลังใจเด้อคนสูงเนินเป็นกำลังใจนะครับชาวโคราชเป็นกำลังใจนะครับ
ครับสู้ๆนะครับ
สู้นะครับเป็นกำลังใจกันเด้อ ไม่มากมายแต่มากด้วยน้ำใจนะครับ แม่หลวงนี่ชื่อบ้านอะไรครับแม่หลวงครับ
บ้านใหม่สันมนะค่ะ หมู่ที่แปดตำบลต้นธงค่ะ
วัดสวยจังเลยชื่อวัดอะไรนะวัดอะไร
ชื่อวัดหลวงปู่ไทยค่ะ
อ๋อครับน้ำท่วมกี่วันแล้วครับเนี่ย
ท่วมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมาแล้วค่ะ
เดือดร้อนเยอะไหมประชาชน
ยี่สิบสามกันยานะ
ประชาชนเดือดร้อนเยอะไหม
ร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังคาค่ะ
ครับใครที่ดูสูงเนินบ้านฉันนะครับจะมาก็ได้นะครับ ประสานมาที่สจเก่งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ไปให้ <laughs> ปกติจะท่วมนานไหมครับที่นี่
ปีนี้นานค่ะ ปกติไม่นานค่ะ เพราะว่าน้ำมาหลายรอบเกินค่ะ
พอเราโดนกี่กี่รอบแล้วเนี่ยขอโทษนะครับ
อ๋อ ตอนนี้รอบสอง
รอบสองแล้ว
ค่ะ
อ๋อที่ชุดชุดแม่สายชุดอะไรเราโดนหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เป็นที่รับน้ำใช่ไหม
ฝนเทลงมาจากฟ้ากว้างใหญ่ พื้นดินกลับกลายไปเป็นพื้นน้ำ บ้านเรือนไรนาพืชผลเคยงาม น้ำไม่ปราณี ไม่ทันเตรียมตัวไม่คิดมาก่อนน้ำไว้ใจร้อนอะไรป่านนี้โชคดีที่เรายังสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจคนไทยหลั่งไหลรวมกันร่วมมือฝ่าฟันเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมเผชิญหน้าด้วยสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้าง อุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจคนไทยหลั่งไหลรวมกันร่วมมือฝ่าฟันเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมเผชิญหน้าด้วยสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดินสู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ อุปสรรคทุกอย่างคนไทย จะไม่ยอมแพ้
ก็
มีคนช่วยไหมล่ะเอ้ย
ท่าน มีคนช่วยเราไหมมีคนมารับของหน่อยนะน้องภูมิมารับของหน่อยไปรับตรงฝั่งนั้นไปลูกอ่ะ รับตาด้วยอ่ะรับตา อืม
จะลงมาขายกัน
ครับเราก็ลง นู่นนะครับ เลยครับต่อเลยครับเอาตามสบายเลยครับ อ่าครับครับ เจ้าสารวัตรจำได้อยู่เนาะครับจัดการเลยครับตามสบายเลยครับ นะครับประสานงานผ่านสจคนเก่งหรือว่าสจเก่งลำพูนนะครับ ก็ ประสานจานโดย บี ซี คิว นะครับ
ยายมันหนักมันหนัก
ก็อยากให้พี่น้องชาวลำพูนนะครับ ของไม่มากมายนะครับแต่มากด้วยน้ำใจนะครับก็มีถุงยังชีพนะครับ แล้วก็น้ำดื่มนะครับจะมาให้นะครับ
หนักนะครับหนักนะครับ
หนังนั้นมีคนรับไหมมีคนรับไหมคนแก่
หนักนะหนักนะ
มีคนรับไหมมีคนรับให้เราไหม เอาเราไปด้วยสารวัตรรับไปเราแน่เออ
อ่าสาธุ
เอาลงไว้นี่เนาะเดี๋ยวพ่อกำนันเพิ่นจะจัดการนู่นนะครับท่วมของแท้นะครับบ้านเพิ่นอยู่นู้นมองเห็นไกลๆนู่นนะครับแต่เราก็มอบเนี่ยโอ้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย
อายุเท่าไหร่แล้วคะ เจ็ดสิบ
สิบเจ็ด โอ้คิดว่าสิบเจ็ดโอ้ย ผมอยากให้ยายสิบเจ็ดยายแข็งแรงเนาะโอ้ยคนแข็งแรง เออยายแข็งแรงแท้ๆมามารับเอง
เด้อมาจากอำเภอ
เออ
อำเภอสูงเนินเด้อไม่ใหญ่เด้อ โคราชเด้อโคราชบ้านเองเด้อ คนโคราชครับ คนโคราชมีน้ำใจ
ยายมากับหนู
ปันน้ำใจให้พี่น้องชาวลำพูนคนโคราชดีแท้ๆครับของแท้ โอ้ เขาเรียกเขาเรียกยังไงนะถ้าทางเหนือเขาเรียกแม่อะไรนะ
อันนี้
แม่อุ้ยใช่ไหม
อะไร สมบูรณ์
แม่สมบูรณ์
ข้อมูล
โอ้เขามูล
อายุเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบแปด
คิดว่าสิบเจ็ดสิบแปดโอ้ยผมอยากให้ยายแข็งแรงเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจเด้อแม่ใหญ่เด้ออุตส่าห์เดินมาเอาเนาะโอ้ นะครับของจากชาวอำเภอสูงเนินคณะสงฆ์อำเภอสูงเนินนะครับส่งมอบถึง ชาวบ้านนะครับเราก็ของไปลงที่ศูนย์นะครับแล้วก็ทยอยใส่รถปิกอัพมานะครับก็มาลงนะครับ ก็กระจายไปหลายๆหมู่บ้านนะครับเราก็มา พื้นที่ที่เราลงได้นะครับเพราะว่า บางพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมเราก็ลงไม่ได้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ คณะสงฆ์อำเภอสูงเนินนะครับนำโดยพระเดชพระคุณท่านพระครูถาวรกิจลักษณ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสูงเนินมอบหมายท่านพระครูปัญญาวัฒนกิจนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวัดวัดมะเกลือใหม่นะครับแล้วก็ท่านเดชฤทธิชายนะครับนายอำเภอสูงเนินมอบหมายให้กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลมะเกลือใหม่นะครับเป็นตัวแทนของท่านเดชฤทธิชายนะครับมอบของมาให้กับท่านสจคนเก่งของลำพูนครับสจเก่งนะครับ ก็ขอบคุณท่านสจเก่งนะครับที่ประสานให้สูงเนินเราได้ร่วมบุญด้วยกันเนาะ ครับมา
น้ำจิตน้ำใจมีเมตตานะครับ เอื้อเฟื้อคนลำพูนนะครับที่ประสบภัยนะครับก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจครับพี่ๆครับเป็นกำลังใจครับคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับเราเป็นคนโคราชนะครับของแท้ครับนี่ของแท้ คนไทยไม่ทิ้งกันครับ นี่ ลำพูนต้องมีของดีครับคนบัวใหญ่ยังมาอยู่ครับเนี่ย
ให้พ่อกำนันได้ได้เอ่ยอะไรสักหน่อยฮะ
อ่าเดี๋ยว
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทาง ทีมงานทางโคราชนะครับ ที่มาช่วย พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนที่ได้รับอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดตลอดนะครับก็ขอขอบคุณท่าน ไว้ที่นี้ด้วยนะครับ นมัสการครับ
ฝากท่านสจได้เด้อ
ครับผมได้เลยครับ
ครับผม
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินค่ะพร้อมกับท่านพระครูนะคะที่ได้นำถุงทานน้ำใจค่ะมาจากทางภาคอีสานเนาะค่ะก็ซาบซึ้งในน้ำใจที่สุดเลยค่ะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่รองรับน้ำนะคะของเราอ่ะเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนแล้วค่ะก็มีหลายหน่วยงานอยู่นะคะที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ค่ะดิฉันนิตยาสุนันตะนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดบ้านใหม่สันมนะค่ะก็รู้สึกขอบคุณนะคะที่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะคะที่มีทานน้ำใจมาช่วยค่ะ มาช่วยในครั้งนี้นะคะ
โอ้ขอไป
ค่ะ
ได้มอบปัจจัยจำนวน สองหมื่น บาทที่เป็นปัจจัยของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินได้ร่วมบริจาคมานะเพื่อนำเงิน สองหมื่น นี้ไปจะทำเป็นโรงทานนะดูแลผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะก็ขอมอบให้จำนวน สองหมื่น บาท
ขอบคุณครับสาธุสาธุ
อ่า
ขอบคุณท่านพระครูอย่างยิ่งครับรวมถึง ศรัทธาทาง พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับที่ได้มอบนอกจากจะอาหารนะครับอาหารแห้งรวมถึงน้ำแล้วก็มีปัจจัยที่จะใช้ในการทำโรงทานนะครับก็ขอบคุณอย่างยิ่งก็ส่วนนี้ก็ผมจะทำบัญชีทุกบาทนะครับส่งให้ทางท่านพระครูนะครับว่าเราได้เป็นสะพานบุญนะครับดูแลพี่น้องชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับแล้วก็เป็นเงินต้นที่จะช่วย
ครับ อ่า
แจ้งกับพื้นที่เผื่อคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยได้เข้ามาร่วมบริจาคดูแลเพราะว่าตอนนี้ ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นเวลานานแล้วแล้วก็เราก็ยังไม่แน่ใจว่า น้ำเนี่ยที่ระดับที่สูงเนี่ยจะจะลงเมื่อไหร่อาจต้องมีสี่ห้าวันหรือสิบวันเนี่ยครับเราก็ขอบคุณท่านพระครูกับชาวอำเภอสูงเนินอย่างยิ่งขอบคุณมากครับผม
อ่า ครับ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 
จุดนี้นะครับท่านสจก็จัด นะครับวางแผนว่าจะมอบเป็นทุนทำอาหาร ห้าพัน บาทนะครับท่านสจท่านก็รับมาจากคณะสงฆ์แล้วก็อำเภอสูงเนินของเรา สองหมื่น นะครับท่านก็จะจัดกระจายตามหมู่บ้านต่างๆเพราะได้รับความเดือดร้อนเยอะมากนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจพี่น้องชาวลำพูนด้วยนะครับจากชาวโคราชเด้อชาวโคราช ครับน้ำใจชาวโคราชรักจริงนะครับ เราน้ำใจคนโคราชเรานะครับก็เป็นกำลังใจพี่ๆด้วยนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทาง
ปลาลำไย
ทิมนึ่ง
นึ่งครับ
หนึ่งซีอิ๊วลำไย
อันนี้เป็นกระเทียมโทนครับ ไม่ใช่ลำไยเป็นกระเทียมโทน
กระเทียมโทน
กระเทียมโทนครับ
มา
แต่ก็เมือง
สมพอลำพูนน้ำท่วมอุดมสมบูรณ์อย่างนี้นี่เอง
ในน้ำมีปลาครับในน้ำมีปลา
ลำพูนดูแลดีๆครับ ท่านสจเก่งนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณทาง ทีมจากโคราชด้วยครับผม
ออเดิร์ฟเมืองอย่างนี้ค่ะแกงแค แล้วก็ฮังเลลำไยน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วอย่างเงี้ย
ถ้าคนมาสั่งเขาสั่งอะไรประจำ
ถ้าส่วนมากถ้าคนต่างจังหวัดจะมาสั่งก็จะเป็นออเดิร์ฟเมืองค่ะแล้วก็ปลานึ่งสมุนปลานึ่งซีอิ๊วหรือว่าจะเป็นปลาทอดสมุนไพรอย่างเงี้ย
ก็เป็นของที่เขาเรียกว่าขึ้นชื่อที่นี่
ใช่
เป็นอาหารพื้นเมืองลำพูน
ใช่
ร้านชื่อร้าน
ตัวมันดี วันไหนก็เป็นวันดีๆอย่างเงี้ยได้กินแบบ มีความสุขนี้ค่ะ
ขอ ขอบคุณอนุโมทนานะที่ ได้ประสานพื้นที่ ให้ได้ทำบุญร่วมกัน สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อาตมาภาพได้รับการมอบหมายจาก หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ท่านนายอำเภอ ได้นำสิ่งของมา ช่วยเหลือสงเคราะห์ตามอัตภาพอย่างที่ท่านสจ ได้รับทราบแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์ประสานพื้นที่ ในการแจกสิ่งของเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามก็ขอ เจริญพรขอบคุณอนุโมทนา ขอให้ท่านสจได้ มีพละกำลังอายุมั่นขวัญยืน ในสมัยต่อไปก็ขอให้ได้เป็นสสนะ ส่วนน้ำจากนั้น ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติส พลังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง ถ้าถ้ามีโอกาสผ่านไปก็เชิญท่านสจแวะที่วัดได้ มีอะไรถ้าเร่งด่วนก็ โทรกิ้งได้
มีอะไรไหม
ขอบขอบใช่ได้
อ่าถ้ามีอะไรพอที่จะสนับสนุนส่งเสริมก็จะได้
ครับ
ขอบคุณท่านมากครับท่านพระครูครับเดี๋ยวจัดการแจกอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวส่งรูปให้ท่านพระครูนะครับ
ครับครับครับ
นะครับ
งั้นก็จะขอตัวเพราะว่าเราจะพายโยมไป
โอ้แม่งโคตร
โค้งลำปางเนี่ยที่ออกคลิปที่รถคอกมันแหกตรงเนี้ยครับ เนี่ยมันแหกตรงเนี้ย ฟาดไปนี่ก่อนแล้วมันก็แหกเข้าเนี่ย โค้งนี่แหละผมจำได้
โคตร ชันเลย
ปล่อยไป
โอ้โห สุดยอด
ไม่ไม่มีคืนนี้อะ
อยู่บนเขาเนาะ เขาเรียกโค้งอะไรบี
ถูกว่า เป็นไงดีขึ้นยัง
ได้อยู่พี่เรื่อยๆตาสว่างแล้ว
โอเคค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโค้งมันเยอะ
โตเกียวดิฟ
โอ้โหแม่งโคตรหักศอกเฮ้ย เฮ้ย หืม
เนี่ยรถ
นายสมชาย จะแวะหาท่านหน่อย
ดูดิ
ลองโทรหา ไม่รู้ใช่ไม่รู้จะรับไหม นายครับบีนะ นายจำผมได้ไหมบีสีคิ้วอ่ะ บีที่อยู่น้ำเมาอะครับ นายอยู่แพร่ไหมพอดีบีมาช่วยน้ำท่วมบีว่าจะไปสวัสดี สักหน่อย กำลังจะเข้าแพร่ครับอีกประมาณสามสิบโลถึงครับนาย ได้ครับนายเดี๋ยวผมไปหานายนะครับเลยโทรบอกนายก่อนคิดถึงนายมาหาแล้วได้ครับนายครับครับผมครับ นายศาลากลาง จับศาลากลางจังหวัดแพร่
ฝนเทลงมาจากฟ้ากว้างใหญ่พื้นดินกลับกลายไปเป็นพื้นน้ำบ้านเรือนไรนาพืชผลเคยงามน้ำไม่ปราณี ไม่ทันเตรียมตัวไม่คิดมาก่อนน้ำไว้ใจร้อนอะไรป่านนี้โชคดีที่เรายังสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจคนไทยหลั่งไหลรวมกันรวมมือฝ่าฟันเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมเผชิญหน้าด้วยสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจคนไทยหลั่งไหลรวมกันรวมมือฝ่าฟันเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมเผชิญหน้าด้วยสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจไทย ไหลเอทั่วถิ่น จากฟ้าพื้นดินสู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ อุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้
<laughs> ไปโคราชเนาะ ไปด้วยกันไปโคราชด้วยกัน คนโคราชกันเองไม่ต้องเกรงกันใจกันเด้อ